สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ CEO เบอร์1ครับ ถ้าเกิดผมพูดชื่อผลิตภัณฑ์เหล่านี้ตั้งแต่โปเต้ ปาปริก้า และก็คอนเน่ ผมเชื่อว่าน้อยคนมากๆที่จะไม่รู้จักครับ วันนี้ครับผมนั่งอยู่กับหนึ่งหัวเรือคนสำคัญของบริษัทอาหารยอดคุณ ซึ่งเป็นบริษัทที่ผลิตขนมขบเคี้ยวเหล่านี้กับคุณประพันธ์ ปุษยไพบูลย์ครับคุณประพันธ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ จุดเริ่มต้นของอาหารยอดคุณนี่ปีนี้ถือว่าเฉลิมฉลอง 30 ปีพอดีเลย
ครับ
ครับ
ก็บริษัทของเรานี่ตั้งขึ้นมา 30 ปีนะครับ
ครับ
เมื่อปี 2527 นะครับก็เราเองก็เริ่มจากเป็นธุรกิจเล็กๆนะครับซึ่ง เราก่อตั้งขึ้นมาก็เริ่มต้นก็คงเป็นเรื่องของที่ เรามีประสบการณ์ทางด้านทำขนมขบเคี้ยว snack มานะครับแล้วก็คิดว่าตลาดขนมขบเคี้ยวในช่วง
ครับ
30 ปีที่แล้วเนี่ยเป็นช่วงที่เพิ่งจะเริ่มเติบโตนะครับเพิ่งจะไม่เป็นการขยายตลาดออกมาก็เลยคิดว่าถ้าเรามาทำธุรกิจของเราเองเนี่ยน่าจะเป็นโอกาสอันดีที่เราจะ สร้างธุรกิจของครอบครัวเราเองนะครับดังนั้นในจุดเริ่มต้นของเราเมื่อ 30 ปีที่แล้วเราก็เริ่มจากเป็นธุรกิจของครอบครัวเล็กๆนะครับก็ค่อยๆสร้างกันขึ้นมานะครับ
ครับ ความท้าทายของธุรกิจขนมขบเคี้ยวนี่คืออะไรครับ
ผมว่ามันเป็น สิ่งที่ค่อนข้างจะ มีความท้าทายมากเพราะว่าในลักษณะของสิ่งหนึ่งของพฤติกรรมของเด็กเนี่ยคือชอบทานขนมชอบทำของนะครับแต่ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยในก่อนที่จะมีขนมขบเคี้ยวพวกนี้เนี่ย
ครับ
วัฒนธรรมการกินขนมของเราก็จะเป็นพวกขนมที่ทำจากในพื้นบ้านง่ายๆนะครับเช่นข้าวหลามหรือว่าเป็นพวกของที่กล้วยแขกทอดนะครับหรือว่าตามร้านค้าที่เขาทำเล็กๆน้อยๆมาขายซึ่ง
ครับ
ในลักษณะนั้นเนี่ยจะต้องทำแล้วก็ขายเลย
ครับ
จะไม่เป็นลักษณะของอุตสาหกรรม ตอนนี้เราเองเมื่อ 30 ปีที่แล้วก็มองว่าธุรกิจตรงนี้เป็นธุรกิจที่ท้าทายแล้วก็เด็กเกือบทุกคนต้องรู้จักคำว่าขนม นะครับเราก็เลยคิดว่าถ้าเรามาเริ่มก่อตั้งบริษัทที่ทำขนมที่เป็นอุตสาหกรรมขึ้นมาเนี่ยน่าจะเป็นโอกาสอันดีที่จะทำให้ตลาดขนมของเมืองไทยเนี่ยเติบโตขึ้นมาได้มากนะครับก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการที่เราตั้งบริษัทอาหารยอดคุณ
30 ปีที่ผ่านมานี้สภาพตลาดเปลี่ยนไปเยอะไหมครับ
ค่อนข้างจะมากนะฮะค่อนข้างจะมากคือตั้งแต่เรื่องของ ตัวผลิตภัณฑ์นะครับตัวผลิตภัณฑ์เองในสมัยที่ เราตั้งบริษัทใหม่ๆเนี่ยขนมขบเคี้ยวที่ทำเป็นแปรรูปเนี่ยเกือบจะมีอยู่ไม่กี่เจ้าเอง
ครับ
มีเพียง1หรือ2เจ้านะครับแล้วก็ขณะเดียวกันผลิตภัณฑ์ขนมก็จะเป็นรูปของเป็นแท่งตรงๆเป็นแผ่นเรียบๆนะฮะซึ่งจะไม่มีรูปร่างไม่มีเชฟ
ครับ
ของเราอาหารยอดคุณเองในช่วงนั้นก็มีการคิดว่าเราน่าจะทำขนมอะไรที่แปลกใหม่ในตลาดขนมเคี้ยวแล้วก็เลยดีไซน์ขนมตัวหนึ่งขึ้นมาชื่อว่าโปเต้
ที่เป็นเกลียวเลย
ใช่ครับโปเต้ซึ่งเป็นขนมที่ทำจากแป้งมันฝรั่งแต่เราสามารถเป็นรูปร่างเป็นเกลียวนะครับซึ่งการลักษณะของเกลียวเนี่ยหนึ่งเป็นการเพิ่มจุดสนใจว่าเอ๊ะขนมทำไมมันเป็นรูปร่างนี้ได้สองเนี่ย ปกติขนมพวกขบเคี้ยวเนี่ยเราเน้นเรื่องความกรอบ
ครับ
ลักษณะของขนมมาแล้วกรอบอยู่แล้วแต่พอมีเกลียวเข้าไปอีกชั้นหนึ่งแล้วกรอบ2ชั้นครับพอเราเคี้ยวครั้งแรกไปเนี่ยมันก็เจอเกลียวของขนมทำให้กรอบทีหนึ่ง
อ๋อ ครับ
พอเจอตัวเนื้อของขนมก็จะกรอบอีกชั้นหนึ่งก็ทำให้โปเต้สมัยนั้นยุคแรกๆโฆษณาเนี่ยมันจะเน้นถึงความกรอบ
กรอบเกลียวเคี้ยวโปเต้หรือเปล่าตอนนั้น
นะฮะ ใช่ครับแล้วก็ขณะเดียวกันบางครั้งเคี้ยวปุ๊บเนี่ยบ้านจะสั่นสะเทือน นี่คือคอนเซ็ปต์ของโปเต้ของเรา
ว่ากรอบมากอย่างนั้น
นะครับกรอบมากจนบ้านสั่นสะเทือนหรือกรอบจนแบบหัวหยิกหัวฟูกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ เอ๊ะแล้วตอนนั้นเสียงตอบรับของตลาดเป็นยังไงบ้าง
ค่อนข้างจะดีนะฮะเราเองเราเปิด โรงงานมาเริ่มต้นเนี่ยเราไม่คิดว่าตลาดเราจะดีขนาดนั้นนะฮะ เริ่มต้นเราพนักงานของเรามีอยู่ประมาณ20คน
ครับ
นะครับแล้วก็เครื่องจักรก็มีลายแค่เล็กๆไม่ใหญ่โตนะครับปรากฏว่าในแค่ปีแรกเท่านั้นเองเนี่ยเราต้องทำงาน24ชั่วโมง นะครับพอ24ชั่วโมงปุ๊บเราก็เลยต้องมีการเร่งในการที่จะสั่งซื้อเครื่องจักรเข้ามาที่จะผลิตสินค้าตัวนี้นะครับซึ่งปีแรกก็คือตัวโปเต้ตัวเดียวนะครับ เราพอถัดมาอีกปีหนึ่งเราก็มีออกตัวปาปริก้าถัดมาเลย
ครับ
นะครับซึ่งก็อีกเช่นกันนะครับเป็นสินค้าที่ รสชาติแปลกใหม่แล้วก็ลักษณะของเอาพริกที่ทานแล้วไม่เผ็ด
โอ้
นะครับให้เด็กมาทานนะครับเด็กสมัยนั้นทานขนมต้องหวานนะครับหรือเค็มแต่เราเป็นรสชาติที่เป็นพริกเผ็ดอ่อนๆพริกปาปริก้าใช่ครับก็เลยทำให้ตอนนั้นโปเต้ปาปริก้าก็ดังไปทั่ว
เพราะพริกปาปริก้าเลยตามชื่อ ครับ
นะฮะ
แล้วตอนที่ปาปริก้าออกมาเด็กๆเขา ไม่กลัวเหรอครับว่าโอ๊ยเป็นพริกเป็นอย่างนั้น
ก็เราเองเราก็มีการคิดกันในเริ่มต้นว่าเอ๊ะเรา ออกมาแล้วพอบอกเป็นพริกปาปริก้าเด็กไทยจะกลัวไหมในเรื่องความเผ็ดแต่เราก็พยายามปรับรสชาติให้มีค่อนข้างจะเหมาะสำหรับเด็กคือ
ครับ
เกือบจะไม่มีรสเผ็ดนะฮะแต่มีสีที่ดูน่าชวนทานคือสีแดงของพริกนะครับแล้วก็ออกสินค้าตัวนี้ขึ้นมาก็ติดตลาดขึ้นมาได้แล้วก็พออีกอย่างหนึ่งคือเราเน้นในเรื่องของการโฆษณาที่ทำให้ว่าสินค้าเนี่ยไม่เผ็ดเด็กทานได้
ครับ ครับ
ก็เด็กก็เลยติดขึ้นมา
ต่อจากปาปริก้าก็เป็นคอนเน่
คอนเน่ใช่ครับถัดมาอีกปีกว่าๆก็ออกคอนเน่มานะครับก็เป็นเปลี่ยนจากที่โปเต้ปาปริก้าเนี่ยเป็นมันฝรั่ง
ครับ
แล้วก็มาออกตัวคอนเน่ซึ่งเป็นข้าวโพดนะครับซึ่งเป็นข้าวโพดที่เราคัดมาอย่างดีแล้วมีกลิ่นหอมนะครับแล้วก็ตัวนี้เองก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่พอออกมาเป็นตัวที่3ก็ทำให้ตลาดเราแล้วว่าคือบูมสนั่นเมืองนะครับโปเต้ปาปริก้าคอนเน่ผมคิดว่า
ครับ
ไม่ใช่อย่าถามว่าเด็กสมัยนี้รู้จักไหมต้องถามผู้ใหญ่สมัยนั้นรู้จักไหมปัจจุบันนี้ผมว่าผู้ใหญ่ก็รู้จักกันหมด
ผู้ใหญ่ก็ยังทานอยู่ครับ
ครับก็ยังทานอยู่ครับ
แล้วตอนที่เราออกมา3ตัวแล้วตอนนั้นตลาดเนี่ยมีคู่แข่งขันเพิ่มมากขึ้นแล้วหรือยังครับ
คือในช่วงนั้นเองยังไม่มากเท่าไหร่นะครับยังไม่มากเท่าไหร่แต่พอเรามาตัวที่3พอถึงคอนเน่ปุ๊บเนี่ยคนเริ่มหันมามองแล้วว่าเอ๊ะสินค้าของทางนี้ ทำไมถึงขายดีนะครับก็มีการเลียนแบบ นะครับจากหลายๆคู่แข่งหลายๆแห่งก็พยายามที่จะทำขนมให้เป็นรูปเกลียวคล้ายๆกันบางคนก็ไม่เกลียวแต่เป็นชื่อคล้ายๆชื่อโปเต้ไปเป็นชื่อคล้ายๆอะไรต่างๆเหล่านี้คล้ายๆกันนะครับโปเตโต้บ้างอะไรบ้างเลียนแบบของเรามา
ครับ ตอนนั้นเราเครียดไหมมีคนก๊อปเราแล้ว
คือเรา ค่อนข้างจะไม่กลัวนะฮะเพราะว่าเรา สิ่งหนึ่งในตลาดของขนมขบเคี้ยวที่เราคิดว่าเราอยู่ ตลาดเติบโตแล้วก็
ครับ
เด็กยอมรับหรือว่าผู้บริโภคยอมรับเนี่ยผมคิดว่าปัญหาเรื่องคุณภาพเป็นเรื่องสำคัญ นะครับเราสินค้าออกโปเต้มาปาปริก้ามาคอนเน่มาเนี่ย ต้องถือว่าผมให้นโยบายเลยว่าคุณภาพมาก่อน นะครับคุณภาพมาก่อนแล้วทำให้ ผู้บริโภคเนี่ยก็จะติดตามมาแต่ถ้าเราบอกโฆษณามาก่อนเมื่อไหร่ผู้บริโภคชิมแล้วรสชาติไม่ดีก็จะหายไป แต่เราอยู่ในตลาดจนถึงปัจจุบันนี้30
อืม
ปีแล้วคิดว่าเรื่องของคุณภาพรสชาติของขนมของเรานะครับ
ครับ
ปริมาณอะไรต่างๆเนี่ยเหมาะสมหมดนะครับงั้นผมคิดว่าตัวนี้เป็นตัวสำคัญ
ผมเห็นในตลาดตอนนี้นี่แข่งกันดุเดือดมากต้องบอกว่าตั้งแต่ตอนนู้นจนถึงตอนนี้30
ครับ
ปีตลาดนี้แตกต่างโดยสิ้นเชิงและผมก็เห็นคู่แข่งไม่ว่าจะเป็นจากต่างชาติจากในประเทศเรามีแผนในการรับมือหรือว่าต่อสู้ต่อกรกับคู่แข่งขันเหล่านี้ยังไงบ้างครับ
ใช่ครับ คือต้องยอมรับว่า ตลาด snack เนี่ยเป็นตลาดที่ล่อตาล่อใจ
ครับ
ผู้ที่จะมาลงทุนนะครับจริงๆแล้วตลาดคนไทยเองก็พยายามมาลงทุนเยอะ
ครับ
นะครับแต่ก็มีปัญหาเรื่องของคุณภาพปัญหาเรื่องของเงินทุนก็อยู่ไม่นานแต่ต่างประเทศที่เข้ามาเนี่ยเป็นตลาดเป็นอุตสาหธุรกิจที่น่ากลัว
ครับ
นะครับเพราะว่าเขามีเงินทุนหรือว่าเขามีชื่อเสียงที่เป็นแบรนด์นอกเข้ามานะครับเราเองเนี่ยเราก็แรกๆคือจริงๆเราก็กลัวพอสมควรแต่เรายังไงคิดว่าสินค้าของเราเนี่ย
ครับ
ชื่อเสียงที่เราสร้างมา30 ปีเนี่ยในเรื่องของชื่อเสียงเรื่องของคุณภาพเรื่องของความผูกพันกับ ช่องทางการจำหน่ายไม่ว่าจะเป็นยีปัวซาปัวโมเดิร์นเทรดหรือว่าผู้บริโภคเองเราเชื่อมีความซื่อสัตย์ต่อกัน
ครับ
นะครับดังนั้นตัวนี้คือพันธมิตรที่ดีที่ทำให้สินค้าของเราเนี่ยยังคงสู้กับคู่แข่งที่เป็นต่างชาติได้ดี
เทรนด์สุขภาพตอนนี้ก็เริ่มมาแรงเลยทำให้คนหลายคนออกมาตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับเนี่ยขนมขบเคี้ยวเอ๊ะเกี่ยวกับสุขภาพเรื่องนี้ทางอาหารยอดคุณมองยังไง
ครับ ผมว่ามันเป็นเทรนด์ที่ถูกต้องในแง่หลักการนะครับเพราะว่า ในแง่เด็กเองเนี่ยถ้าทานขนมขบเคี้ยวมากไปมันก็จะไม่มีประโยชน์นะครับซึ่งผมเองในแง่ของเราอาหารยอดคุณเองเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นมาแล้วเราก็มีความรับผิดชอบดูตรงนี้อยู่
ครับ ครับ
ในเรื่องของส่วนผสมของอาหารต่างๆเหล่านี้เราก็จะพยายามที่จะเน้นเรื่องคุณภาพที่ไม่เป็นอันตรายต่อเด็ก
อืม
นะครับต่อผู้บริโภคครับอย่างสีแล้วก็มีการคบได้มีการใส่สีที่เป็นสี
ครับ
ทางเคมีนะครับเป็นสีธรรมชาติหมด
ครับ อืม
นะครับจะเป็นสีจากพริกสีจาก ใส่พวกซีอิ๊ว
ครับ
ต่างๆสาหร่ายต่างๆเพื่อทำสีสันมันแต่จะไม่ใส่สีที่ปรุงแต่ง
ครับ
หรือแม้แต่รสชาติเราก็จะเน้นรสชาติที่ ธรรมชาติมากที่สุดจะเป็นเกลือน้ำตาลนะครับปรุงแต่งให้เหมาะสมมากที่สุดนะครับตอนนี้ในแง่ของเทรนด์สุขภาพเนี่ยมันก็เกิดขึ้นมาเรื่อยๆในแง่ของ
ครับ
ผู้บริโภคที่ผมคิดว่า ส่วนมากคุณพ่อคุณแม่จะเป็นคนซื้อสินค้าให้กับลูก
ครับ
ดังนั้นคุณพ่อคุณแม่ปัจจุบันมีการศึกษาก็คิดว่าลูกควรจะทานสิ่งที่ดีๆเข้าไป
ครับ
นะครับตรงนี้เองอาหารยอดคุณก็มีการพัฒนาอยู่โดยในประมาณจริงๆแล้วเราเองมีการหันธุรกิจนะครับจาก snack อย่างเดียวเนี่ยก็มาสู่เรื่องของคุกกี้นะครับซึ่งคิดว่าอย่างน้อยก็เป็นคุณค่าทางอาหารดีกว่า
ครับ
snack ทั่วไปหลังจากนั้นเราก็จะมีออก breakfast cereal
ครับ
นะครับซึ่งมันจะเป็น อาหารเช้าของฝรั่งเขา
คล้ายๆคอนเฟลก
ใช่พวกคอนเฟลกนะฮะเป็นอาหารเช้าของฝรั่งแต่เราทำในไทย
ครับ
ซึ่งเราถือว่าเป็น สินค้าแบรนด์เดียวที่ทำเป็นคนไทยทำ
โอ้
นะครับที่เหลือที่อยู่ในตลาดส่วนใหญ่แล้วเป็นของต่างชาติทั้งนั้นเลย
เอาแล้วตลาดตอบรับเป็นยังไงบ้าง
เราก็ดีฮะโตขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะปีที่ผ่านมาเราก็เน้นเรื่องของสุขภาพโดยเราออกแพ็กเกจใหม่นะครับเป็นซีเรียลใส่
ครับ
ในถ้วยแล้วก็จะมีนมกล่องอยู่กล่องหนึ่งเพื่อเพิ่มคุณค่าเด็กซื้อมาปุ๊บทานได้เลยโดยไม่ต้องไปหาซื้อนมอะไรต่างๆนะครับก็อันนี้ตอบรับดีมากเลยครับ
อืม น่าสนใจมาก คุณผู้ชมครับนี่แหละครับเป็นจุดเริ่มต้นของอาหารยอดคุณปีนี้ปีที่ 30 แล้วแล้วก็ยังมุ่งมั่นที่จะต้องโตอย่างต่อเนื่องช่วงนี้เราไปพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาดูไลฟ์สไตล์ของผู้บริหารที่ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในหัวเรือคนสำคัญของบริษัทอาหารยอดคุณแห่งนี้ช่วงนี้พักครู่เดียวครับ